เรามาดูกันที่การ short call กันบ้างครับ การ short เนี่ยก็คือการขาย ส่วน call เนี่ยคือสิทธิ์ในการซื้อครับ การ short call เนี่ยก็คือการขายสิทธิ์ในการซื้อ ลองพิจารณาดีๆครับ ขายสิทธิ์ในการซื้อ มันก็แปลว่าเราสัญญาว่าเราจะขายให้ มองแบบนี้ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เรามองการ short call เนี่ยคือการที่เราใช้เครื่องมือเนี่ยสำหรับการที่เรารอขายครับ เราอยากขายที่ไหนเนี่ยก็ให้เราเลือกราคา strike price ที่ราคานั้นครับ แล้วเราก็ short call เนาะ สมมุติว่าผมสมมุติให้ strike price เนี่ยเท่ากับ สิบ บาท การที่เรา short call จำนวน หนึ่ง หุ้นที่ strike price สิบ บาทเนี่ย เราต้องการขายหุ้นจำนวน หนึ่ง หุ้นที่ราคา สิบ บาท เราเลยทำแบบนี้ครับ ซึ่งเมื่อเรา short call เนี่ย ฝั่งที่เขาเป็นฝั่ง long call เนี่ย เขาก็จะจ่ายค่าพรีเมียมให้เรา ผมสมมุติว่าเขาจ่ายค่าพรีเมียมมาให้เราจำนวน หนึ่ง บาทแล้วกัน คราวนี้ผมขอแบ่งแยกออกเป็น สอง เคสครับ เคสแรกเนี่ยสมมุติว่าราคามาที่ ห้า บาท เราขายสิทธิ์ในการซื้อให้กับคนที่เป็นฝั่งซื้อไป คนที่เขาซื้อ call มาเนี่ยเขาสามารถมาซื้อของได้ครับที่ราคา สิบ บาท แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยของมันราคา ห้า บาท เขาก็ไม่ใช้สิทธิ์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นฝั่งที่เขาซื้อ call option เนี่ยเขาก็จะขาดทุนสูงสุดก็คือค่าพรีเมียม ส่วนเราเนี่ยที่เป็นฝั่ง short เนี่ยเราก็จะได้กำไรจากค่าพรีเมียมครับ ในเคสที่ราคาของสินทรัพย์เนี่ยมันต่ำไปกว่าราคาใช้สิทธิ์ คราวนี้เรามาดูในเคสที่ สอง กันบ้างครับ คือราคาเนี่ยมันขึ้นเกินราคาใช้สิทธิ์ขึ้นไป สมมุติว่าราคาเนี่ยมันไปที่ สิบห้า บาทครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือเราจะโดนเคลมครับ เพราะคนที่ซื้อสิทธิ์ในการซื้อไปเนี่ยเขาสามารถมาซื้อกับเราได้ที่ราคา สิบ บาท ในขณะที่ราคาสินทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า บาท ส่งผลให้เราผู้เป็นฝั่งขายเนี่ยขาดทุน ห้า บาทครับ แต่ว่าเราได้รับการชดเชยจากค่าพรีเมียมเนี่ยจำนวน หนึ่ง บาท ส่งผลให้เราขาดทุนแค่ สี่ บาทครับ ผมสมมุติเคสอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเราซื้อของจำนวน หนึ่ง ชิ้นที่ราคา ห้า บาท เพื่อที่เราคาดการณ์ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะเอาไปขายที่ราคา สิบ บาท ถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้กำไรมา ห้า บาทใช่ไหมครับ อันนี้คือวิธีปกติโดยที่ไม่ใช้ option ครับ ซื้อของจำนวน หนึ่ง ชิ้นที่ราคา ห้า บาท รอราคาขึ้นไป สิบ บาท ขายของเราได้กำไร ห้า บาท แต่ถ้าเราจะใช้ short call เนี่ยเราจะทำแบบนี้ครับ ซื้อของเหมือนเดิมครับที่ราคา ห้า บาท แล้วเราเนี่ยมา short call ที่ strike สิบ บาทครับ สมมุติว่าในวันสิ้นสุดสัญญาเนี่ยราคามาที่ สิบห้า บาท เมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือสัญญาการ short call ของเราเนี่ยก็จะลบไป สี่ บาทถูกไหมครับ แต่ของ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยที่ราคา สิบห้า บาทเนี่ย ณ ตอนแรกเรามีต้นทุนน่ะคือ ห้า บาทถูกไหมครับ ราคามาที่ สิบห้า บาท เราก็จะมีกำไร สิบ บาทครับ ณ วันสิ้นสุดสัญญาเราขายของ หนึ่ง ชิ้นที่ราคา สิบห้า บาทเลยครับ หัก พี แอนด์ แอล ออกไป สี่ เราก็จะมีกำไร หก บาทครับ หก บาทเนี่ยก็มาจากค่าพรีเมียม หนึ่ง บาทใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาจากการที่เราซื้อถูกขายแพงเนี่ยอีก ห้า บาท เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากำไรเนี่ยมันมีเหมือนกันเลยครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือค่าพรีเมียมครับ พอจะเห็นประโยชน์จากการที่เราใช้ short call สำหรับการรอขายไหมครับ ว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะครับ สมมุติว่าราคาเนี่ยมันไม่ถึง สิบ บาทสักที ราคาในใจเราที่เราต้องการขายเนี่ยคือราคา สิบ บาท แต่ราคามันไปย่ำอยู่ที่ หก บาท เจ็ด บาท แปด บาทแบบเนี้ยครับ เราก็ทำการ short call ไปเรื่อยๆ short call ไปเรื่อยๆ จนกว่าราคามันจะขึ้นมาครับ พอราคามันขึ้นมาเราก็ได้ขายตามเป้าของเรา และนี่ก็เป็นประโยชน์ของการ short call ครับ